เอาสบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ก็สิเอามาตกกะนะ กระปูแช่ไว้ สองสามมื้อเลย ข้าแต่แต่งานข้าแต่แต่เวียกนะ ฮะ มื้อนี้ก็ คนในบ้าน ตายนะทุกคน พอดีสองสองคนแล้ว มาท่านงานวิทย์ตายอีกแล้ว ส่วนเราก็สิเอามาบ้านกะจนเมียก็ แม่เฒ่าก็ไปซอยงานเขาเจ้า ส่วนบักโดก็เอาไปซักยาแล้วเมื่อเช้านี้ เพิ่มอีกสามเข็มทุกคนเมื่อวานนี้ซักไปแล้วสามเข็ม มันบ่ทันหายดีนะก็เลยซักเพิ่มอีก จังค่ะเข็มหนึ่งก็ห้าสิบพันนะทุกคน ไปได้สามแสนแล้วบักโดนี่ เอาเดี๋ยวเอาคันคิงรถก่อน ไม่ได้คั้นเถิงหรือคั้นยากทุกคน เอาจะไถสองตาเลยนะ ตาตัวนี้กับตาตัวนี้ แต่ว่าคือสิฝนสิคือสิเข้าขางอยู่นี่ฝนสิตกแล้วนี่ เอาพอดีไถถา ถ้ามันบ่ตกก็สิโป้มน้ำขึ้นมาแต่น้องเฮาแหละนี่น้องสาเฮาอย่างนั้นนะ เอาก็ไถแล้วประมาณสี่ไห้นะหนึ่งสองสาม สี่ไห้ลง ฝนก็ตกบ่แห้ง เดี๋ยวจะเอาจักมาโปมน้ำขึ้นก่อน พอดีมันไปยากนะพอดีมันติดสำนี่ น้ำพอดีกระเทินจะเอาน้ำน้องสาเนี่ยแหละ สิบ่พอบ่ ทีแรกว่าสิดูดเอาน้ำอยู่ในทุน มันเอาลงยากนะจากเขามันต้องไปลงต่างอยู่หลุมบ่ ทรายก็บ่ค่อยถึงเปลี่ยนใจวันนี้จะไปดูดน้ำให้หน้านะ คือสิพ่อจะดอกซองให้นี่ เอาบ่พ่อกะ เอาเท่านั้นแหละ นี่ทุกคนน้ำให้น้าคือสิพออยู่ดอก นี่น้ำ เป่งใส่กันนะ ตอนนี้น้ำ เป่งลงมา สองไห้คือสิได้อยู่ดอก เอาเพื่อสิได้กานี่ก็พอแห้ง เพื่อสิได้กินข้าวนี่แต่ละปี เอา เอา ต่อแล้วทุกคนเดี๋ยวจะลองติดนั่นนะ จักยังได้แล้วจักสิ ดูได้หรือเปล่าไม่ได้ดูเทิงนะ เอายังบ่ได้ก็มันได้สองไห้ยังดี จักก็จักจะได้ตัดตัดตัดอยู่ เป็นเป็นยังยังนะ เอาน้ำหัวตัวนี้ เป่งให้มันเต็มไหไปเลย สองไห้ตัว สองไห้ใหญ่ ให้มันได้สองไห้ตัวนี้ไห้ตัวนี้กับไห้ตัวนี้ก็ยังดีนะ ไห้ตัวนั้น มาส่งละอย่าน้ำมาพอ เอาน้ำก็เริ่มสิเต็มเลยทุกคน เดี๋ยวสิขาดก่อนบัดนี้ จะได้ อีโกโก้โอ้ยอีหยังอันนี้ ใช่ไหมมันขากใช้แล้วบักโด เจอ สามเข็มเข้าไปนอนอยู่นี่ เที่ยงอะไรตัวนี้แล้วแล้วได้นี่ แล้วแต่ให้ตัวนี้นะ ขาดไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอบที่สองเอาเลยวันนี้ ปล่อยน้ำลงไป กับให้ตัวนี้ ตัวนี้ที่ใส่ข้าวเจ้าทุกคน หวานอยู่นี่แหละ ไปเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำก่อน ไปเบิ้งน้ำก่อน ท่านจะกินข้าวเช้าอยู่สิเพศเลยเฮ็ดกับไฮตะกานี่ โอ้โห มันเมื่อยนะ นั่นกระเทิน เขาขึ้นไปเที่ยงก็บ่มีแนวกินนะโอ้ย สิกินมะม่วงกับข้าวโอ้ยไปจำเจียวอยู่ผู้ดีกว่านะ จำอยู่บ้านมันบ่ได้แซ่บนะ บ่กินซ้ำ จักก็จักเป็นจะไดเป็นแบบสะดุดทุกคน เสียงมันสะดุดตึ๊ดซึดจักเป็นจะไดฮะ ฮะ จะมาเป็นย้อนหยัง ฮะ ว่าแต่มันดูดได้ก็ยังดูดเลยเป็นซอ สะดุดก็ตาม เอาคือจะพ่ออยู่หรอก สามนะหนึ่งสองสาม เป่งมากมานี่ เหลือให้ที่สี่ทุกคน นี่ไปสิพ่อเลยวะ ให้นี่นะ อ้าว ข้าวเสากับประทันกินข้าวเพลนกับประทันกิน มีเวลาออกไปซื้อแนวกินทุกคนว่ามีแนวกินนะ เช็ดให้มันแล้วไปแหละจังสิไปกินบัดเดียวจะกินยังแหละว่ามีแนวนะ โอ้ นี่ นี่แหละทุกคนผู้ใดที่คิดอยากเอาเมียลาวนะ เบิ่งบ่ Sa bay เป็นตัวอย่างโลด จังซี่แหละนี่ เฮ็ดผู้เดียว ถ้าว่ามีเงินก็ ง่ายนะ ถ้าเราบ่มีเงินก็จังซี่โลดนี่ คือข่อยปัจจุบันนี่แหละถ้าบ่มีเงินนี่เฮ็ดเองโลดนี่ ถ้ามีเงินเฮาจ้างเขาก็เฮาบ่ต้องเมื่อยนะทุกคน นี่เฮาบ่มีเงินเฮาเฮ็ดเอง นี่ เอา จัดไปอันดับแรกก็ต้องขับรถไถให้เป็น เขาก็โอ้ยเมื่อยคักเลย เอาเดี๋ยวไปเบิ่งจักรก่อน ดูแต่แต่เสา น้ำมันใส่เต็มหันนะ ถือว่าคุ้มอยู่ จะมันเป็นจะได้คืออันนี้ ปั๊มนี่มันบ่ค่อยแห้ง ปกตินี่มันออกจ่าจ่าจ่าแล้วนี่แห้ง อันนี้บ่ค่อยแห้ง เป็นหย่อนอย่างไหลจะรู้จะรู้นี่ มันไหลมาแห้งทุกคนจะรู้จะรู้จะรู้นี่ มันไปตร มันบ่ค่อยแห้งไปได้ ตอนนี้เอารถไถไถเอานะทุกคน ไถเป็นคลองน้ำมานะ นี่ น้ำเท่านี้ไถหุดพริมวนนะคันร้ายกว่านี้บ่ได้หน้าตัวนี้ ดูด ไถก็ยากอีกคันน้ำหลายคันน้ำอุจุพอดีมวนนะ พอดีไถมวน ขึ้นเอากระปูกันทุกคน ไป พอแล้วขึ้นเบ้ากระปูอยู่เถียงพอแล้ว ใส่รถเข็นเข็นมา เฮ็ดยังฮาน ฮะ นอน นอนเว้นโอ้ มันจักลงเฮ็ดเวียกซะลูกพี่ มักโดเด้ เศร้าหรอวะไข่ฮะมาโด โอ้ พอดีหกเข็มเลยมักโด เอา เดิน นี่แหละมันนี่ ตัวนี้แหละห้องท้องมะม่วงนี่แหละ เต็มกระถางซ้ำสิกิน โหดเลยมะม่วงปีนี้ ไปทุกคน ลงไปบ้านนี้ เอานี่ไปไหวผุนแหละรอบแรกเขาจังสิว่าหน้าเนี่ยมันเริ่มแดดแล้ว โป้มให้น้ำมันตอนนั้นเบิดกับพ่อนะ ใส่เต็มถังจะว่าเบิดมือมาจากเพื่อสิเบิด เอาหวานเลยทุกคน นี่ เอาใส่คืนเดียวแล้วก็เอาคืนสองสองมื้อนะทุกคนสองคืน พัดตอนนี้มันบ่ออกนะ เขายังจะมาออกสา ข้าวน้ำตาล เอา ว่านผู้เดียวแล้วนี่ ทีมงานมาเรื่อยใหม่ก็มาแล้วเด้ พอน้องเคย เดี๋ยวจะว่านข้าวเจ้าให้ตัวนี้ แล้วก็ให้ตัวนั้น ให้ตัวนี้มานี่ให้สุดท้ายตัวนี้ เอาลุยยากหลายตัว ผู้เดียวเผาให้มันแล้วนะขนาดไทยกับบางช่วงบางตอนก็ยังไม่ได้ถ่ายพี่น้องเห็นนะ มันหลายขั้นตอนหลายก็เลยยันมันบ่แล้วนะ เผาเห็ด เผาแล้วแต่จริงโอ้ย อันสิเอาแต่กับมุมกล้องนี่สิบ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกมื้อนี้ฮะเอา นี่ ไปทุกคน ก็ต้องประหยัด กำเอากำเอา ว่ากำเอากำเอาบ่อยากให้หมูใส่ ยังหมูแห้งหมูใส่ ว่าหวานแล้วไว้ แต่เฮาพกเอาพกเอาให้มันแล้วไว้ไว้ ฝนตกบ่ต้องห่วงโฮมแน่นอน ฝนบ่ตกก็โฮมฝนตกก็โฮม ให้นี่แล้วมันเรียบร้อยแล้วต้องห่วง <laughs> พกเอาพกเอา วานให้เขาเห็นไปกายเนี่ยกำเอากำเอาให้มันแล้วไปไหว ให้เขาว่าวานบ่เป็นแห้งเขาใส่นะ เขาว่าวานแล้วไหว มาเป็นนี่แห้งเขาให้วานมานี่เขาว่าไว้แล้วไหว โอ้ยเฮาใส่เห็ด คือมันคือบ่เป็นนี่วานกะ ตีให้เนี่ยแป๊บเดียวหมอสมง ของกำโผกำโผรถ โด จะได้โด แล้วแล้วทุกคนบาดนี้ โกย โคใส่โคใส่โหลดบริโซ ประมาณชั่วโมงปลายนะ เรียบร้อย เหลืออยู่ได้หนึ่ง กระสอบหนึ่ง ใช้วานซอง ให้หนึ่งมันก็บอนั่นนะ เออกระยามันเถอะ มันเหลืออาจจะลุบไปมันเหลือนะ โปมน้ำเห่าพระทะเลเก็บทุกคนยังเมื่อยอยู่ เอาจะหน่อยจะไปเก็บ เดี๋ยวไปเบิ่งอันนั้น น้องเคยทีมงานน้องเคยปานใหม่ปะ จะได้เสียบ่
ข้าง
อ้าว
งานใหญ่โปวดบุไว้
ยังยากแล้วงานนี่
ตามกองตองกองทางทุกน้ำมันตายเลยเนี่ย คืออยู่เนี่ย โอ้ปีนี้เนาะตาม
ปตทบ่
อืม เอา
ซื้อใช้กับบ่ซื้อแล้วไปปตทบ่
จัดไป เอา อ่อนเห็ดเวียกแล้ว เนี่ยได้เนี่ยอ่อนฮะ จะมาเห็ดลังกงใช่อ่อน
จะได้ ตามกันเองที่
<laughs> โอ้ หัวใหญ่หัวปูก็รีบเลยอ่อนเห็ดเวียก
จะเก็บมาได้ใช้เลย
แม่เอาตำบักหุ่งมาส่ง แม่เอาตำบักหุ่งมาส่งบ่มีแนวกิน เดี๋ยวจีจีคาราบาวลุยไฟนั่นแหละ ไปสู่ทีมงานเรากิน แต่วานกาแล้วทุกคนปวดหัวนะบาดนี้โอ้โหจะเป็นหยัง ไข้ขึ้นแล้วเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้า อืม เซเดโก้ เซเซ ของลูกพี่ของลูกพี่ นี่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะไปกินอยู่บนนะ น้ำมันนั้นพวกน้องเคยเขาจะปานใหม่ จะได้ละออน หืม เฮ็ดแต่กับมันนั้นเปลือกกับหมอดเนาะ
โอ้บ่ไหวเลยมัน ที่เลิกเลย ที่เลิกก็เลิกบ่ได้ใจมันติด
ที่เลิกก็เลิกบ่ได้บ่ มากินข้าวก่อนตัวนี้จะเฮ็ดแป้นแอมบ่ มามามา ตำบักหุ่ง มาแล้วกินเบิด
อะไรเนี่ย โอ้โห นี่นะบ่าวอยากข่าวกินแล้วไหมนะบ่าว
เอามา เด้ผักอันน่ะ ผักสมิก
บาทนี้อันไหน
เออ
จะสิน้าวใส่แล้วแหละบาท
คนใหม่กันบ่เข้า
เอาจะได้กินไปเลยไปเลย
ขายของนะ ตั้งแต่ผ่าตับ
วิทวิทบโกนตัวนะ
ดีพอดีต่ำครับ
ห้องกล้วยละผ่าแต่วิทบโกน
พอดีต่ำครับ พอดีมันโคนข้าวหน่อยเดียว
โอ้เชื่อหานี่ติดตามเลย เดี๋ยวจะลงไปไทยหุดไหวก่อนทุกคน ลงไปไทยหายใหญ่นะ เผื่อมันบ่มีน้ำ จะมันไทยยากไทยจะไทยให้มันแล้วงานตอนนี้นะ ทำเลย นี่ แค่คิดแล้วเราบอกงานตอนนี้ เอาจัดไป แล้วแล้วงานหนึ่งทุกคน นี่ เดี๋ยวจะไทยงานตอนนี้นะ งานตอนนี้บ่ต้องสิแล้วดอก อย่ามันค้ำก่อนเพราะว่าเราต้องไปเปลี่ยนคิงนะ เมื่อบ้าน กันสิป้ายอยู่หน้ากับเครื่องของมันหลายทุกคนต้องเอาเมื่อนะเพราะว่าไม่มีพ้นพ้นเฝ้า พอเฒ่าก็เมื่อนอนบ้าน เพราะว่าคนในบ้าน เสียนะทุกคนเราก็เลยเขาเมื่อนะ เอาเดี๋ยวให้สิท้ายต่อทุกคน นะฮัน ไปไหมฮันลงไปท้ายไหม ไปไหม โอ้คำแล้วทุกคนพอดีแล้วพอดีนะไฮหนึ่ง นี่ เล่งให้มันแล้วเลย ไฮใหญ่ พอดีใส่เวลาประมาณชั่วโมงปลายนะทุกคนอย่างหน่อยหนึ่งพอดีไทยให้มันแล้วนะเอาทุกคน สำหรับวิดีโอนี้กับบ่มีอย่างไรนะจะขอจบเพียงเท่านี้แหละ ให้ได้ขอบคุณขอบใจหลายที่ติดตามรับชม จะได้กับถ่ายติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคน โอเคนะ